ตอนนี้ไม่มี
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานทองใจดีนะครับ
ไม่อยาก
วันนี้เรามาพร้อมทีมงานกิฟเวอร์ครับมาที่
อาหารกินเข้าไป หนึ่งตู้
ปลา
ก็ใช้
ปลาไหล
ไหลนา
เงินเราก็ช่วยกัน
นาสามัคคีฟาร์มนะครับเป็นการเปิดตัวฟาร์มเป็นครั้งแรกนะครับ
นะครับ ให้ทำอาหาร
มีการเรียนรู้
ตัวเนี้ย
เกี่ยวกับเรื่อง
ถ้าอยากนำเข้ามันแพง
เลี้ยงปลาไหลนะครับเลี้ยงปลาไหลนะครับ แล้วก็
ที่นี่นะ
วัตถุประสงค์ของการเปิดฟาร์มในครั้งนี้ด้วยนะครับ
รวมกลุ่ม
ซึ่งครูนัทนะครับ แล้วก็ทีมงานก็ จะให้ความรู้เรานะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาไหล
ใจดี แต่ถ้าเราจะมีลูกเนาะ
ซึ่งครั้งก่อนนะครับ เราได้ทำคลิป
แล้วก็
การเลี้ยงปลาไหลนานะครับ ซึ่ง
ที่
เลี้ยงจากทุ่งนา
บ่อที่จอง
จากธรรมชาติเลยนะครับ
ก็รวม
ตรงนั้นก็จะมีข้อดีข้อเสียบางอย่างนะครับ แต่วันนี้เรามาดูการ
ต้นทุนอาหารที่ลดลง
เลี้ยงปลาไหลนะครับเป็นแบบฟาร์มนะครับ ซึ่งเหมือนกับคล้ายๆกับเลี้ยงพวกปลานี่ครับพวกปลาพวกกุ้งนะครับ
เราได้ใช้การค้าเร็วขึ้น
ซึ่งก็จะมีต้นทุนขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ
ทีนี้ผมขอเสริมที่เนื้อหาของประชาสัมพันธ์ต่อนะครับ
เราก็ตามลุงพานทองนะครับ
ในเรื่องของ
มาที่
การใช้พลัง
ปลาไหลนา
เช่นเราได้100บวก
สามัคคีฟาร์มกันได้เลยครับ
ก็ผสมน้ำ10 ลิตร 10 ลิตรใช้ตัวสปอนเซอร์มิก
ตอนนี้เราพาเพื่อนๆเข้ามาชมในฟาร์มนะครับ
ก็คือจะมีตัวย่อยด้านข้างที่เป็นรวมๆ
ตรงนี้ก็จะเป็นลูกปลาไหลนะครับปลาไหลตัวเล็กๆนะครับ
ใช้สองตัวจะมีชุดใช้ นะมีการชุดในรวมสองตัว
ทางฟาร์มกำลังเพาะนะครับเพาะ
คือผสมน้ำนะผสมน้ำแล้วก็สาดลงในบ่อขุนเรานะครับ
นะครับ เ
ก็จะช่วยในเรื่องของการย่อยนะกินอาหารแล้วก็ช่วยย่อย
ป็นบ่ออนุบาลนะครับ บ่ออนุบาลให้กับลูกปลาไหลนะครับ
แต่ในอาหารของเราดีนะ กลุ่มอาหารทุกตัวที่นำเข้ามาเขาผสมจุลินทรีย์
ซึ่งทางฟาร์มนะครับมี
นะครับมันจะช่วยย่อยในตัว
แนวโน้มนะครับที่จะ
เช่นตัวนี้นะครับ
นำส่งต่างประเทศนำขายต่างประเทศ ซึ่งต้องการ
ก็มี
จำนวนปลาไหลมากมายนะครับ
ปลาที่เราจะใช้กันอยู่ก็คือปลากินแล้วมันไม่ย่อย
ก็เลยสร้างเครือข่ายนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้มาเรียนรู้แล้วก็
นะครับแต่ ปลาธรรมชาติมา
ได้ นำปลาไหลนะครับ
ก็ผสม1 กรัมต่ออาหาร 1 กิโลกรัม
สู่ตลาดของ ลาวและจีนต่อไปนะครับ
ให้ปลากิน
วันนี้เรามาเจอคุณนัทอีกครั้งเนาะอยาก
เขาบอกให้เป็นเรื่องของเฉพาะกลุ่ม
ครับผม
ให้เอาน้องนัทเล่าให้ฟังว่าการเลี้ยงปลาไหลในปี
แล้วถามว่าใครจะไปกินปลาไหล
2567 เนี่ยมีอะไรใหม่ๆ
ครับ
ก็ยังเป็นบ้า
บ้าง
โอ้
นะคุณไม่เคยมีที่เป็นคนเทศประเทศ
วันนี้ก็ ในนามปรินาสามัคคีฟาร์มครูนัทจังหวัดขอนแก่นนะครับปีนี้ก็
กลุ่มไหนไม่ใช่ กลุ่มพวกนี้เราจะมีกระบวนการเหมือนที่
เป็นปีแห่งการเริ่มต้น
ที่เยอะอยู่
ที่ดี
นะครับอันนี้ผม
ก็คือมีกระบวนการใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
จริงๆเรื่องการสนับสนุน ค่อนข้างที่จะมีเยอะแล้ว
การพัฒนาสายพันธุ์
มีเยอะแล้ว
เช่น เรามีการ
แล้วก็มาตอนนี้ถ้าเรารวมกลุ่มกันมาจริงๆนะครับ
รับองค์ความรู้จาก ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ท่านอาจารย์ดร.
อันนี้น่าจะตามมา
ขจรเกียรติศรีนนสม
ค่ะ
ในการบูรณาการในพัฒนาสายพันธุ์
ไม่ใช่ผมวันนี้ไม่จะมาแต่เรื่องสำคัญที่ผมเกริ่นไว้ก่อนคือเรื่องของอาหารที่บอกเมื่อกี้
ก็คือ 1 เป็นการประยุกต์ใช้ฮอร์โมนธรรมชาติ
ตอนนี้อาหาร
ค่ะ
แพงมาก
นะ แล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรบ้านเราเนี่ย
แต่ถ้าเราผลิตเองได้
เลี้ยงให้มันเยอะมากขึ้น เพราะว่าตลาดปลาไหลกำลังมาแรง
อันนี้คือ
อืม
นะครับซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดโลก
ถ้าลดต้นทุนได้ 1ใน 3 ของ
ค่ะ
ของตลาดยักษ์ใหญ่ก็คือจีนนั่นเองพี่
สิ่งที่เราซื้อเนี่ย
อืมอืม
ผมว่าเรา
เพราะว่าในปีนี้การติดต่อเข้ามาทั้งฝั่งแม่ค้าจากทางฝั่งจีน
พอทำได้แต่เราลองพยายามทำให้อยู่ ตอนนี้ ผมดูภาพรวมของฝั่งนี้ก็ไปเป็นที่
คือตอนนี้ได้มีดีลกับทางประเทศลาว นะครับที่เราเดินทางไป
ไม่ได้สอบสวนเรื่องของอาหารนะ
ซึ่งเขาม
และขออนุญาตนะครับ
ี connection กับจีนอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวผมเรื่องของกระบวนการเรื่องของ
ต้องการ ตลาดปลาเนื้อ
เครื่อง
ค่อนข้างที่จะมากเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวนี้อาจจะช่วงท้ายๆเดี๋ยวให้
คนจีนก็เข้ามาอยู่ที่ประเทศลาวแล้ว
ดูไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ก็เขาก็
เราไม่เห็น
มี connection ที่จะส่งไปลาว
เพราะ
จากลาวไปจีนด้วย
เรากลัวเฉพาะคนที่
อืม
ซึ่งต้องการปลาไหลจากทางฝั่งของเราด้วย
ไม่ทำแค่นั้นเอง คน
อืม
เพราะนั้นก็เลยเป็นการส่งเสริมเกษตรกรในการเลี้ยง แล้วก็เพาะพันธุ์เองด้วย นะครับในปีนี้ ใช่ครับ
ขอคัดแป๊บ
จริงๆอย่างนี้
ครับ ครับปีนี้เราก็มีการพัฒนาสายพันธุ์อยู่ทั้งหมด
เราอยากได้แบบนี้ เป็นวิชาการที่ท่านมา
คือ เหนืออีสานกลางใต้แล้วก็มาไขว้กับ
อันนี้เรากระบวนการ แต่เราเหลืออยู่อย่างหนึ่งในเรื่องของ
ปลาสายพันธุ์เวียดนาม
ค่ะ
ซึ่งเวียดนามเป็นตลาดใหญ่ที่
นวัตกรรมต่างประเทศ นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่เรา
เลี้ยงขุน เพาะพันธุ์แล้วก็ส่งไปทางตลาดจีน
ได้ตรงนั้นนะครับ
อืม
นะครับซึ่งเขามีกำลังในการผลิตค่อนข้างที่จะเยอะ
หารกระแสเงิน 1,250 เนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยกลับมาส่งเสริมบ้านเราว่าเราจะทำยังไงให้บ้านเราเนี่ยเริ่มต้น
มันจะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง แล้วได้แบบนั้นเนี่ย
ที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ย
เรา
เลี้ยง เพื่อที่จะมีตลาดรองรับ
อาจจะ
ค่ะ
ซึ่งบ้านเราที่ผมมองดูแล้วตอนนี้
สามารถขอลูกฟาร์มได้
ตลาด
นะ
บริโภคภายในประเทศเราก็คึกคักเหมือนกัน
ผมเห็นอย่างนี้นะ ผม คน
ก็
อืม
ทุกคน
ไม่เพียงพอเหมือนกัน
ก็มีความต้องการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้เกษตรกร
ของแต่ละคนก็ ถ้ามันได้ของถูก
ในปีนี้นะครับ
อืม ค่ะ
มันจะดีหมดแต่ตอนนี้
และวันนี้ก็มีการจัดอบรม นะการ
เราไม่มีแล้ว
เช่นใครอยากเพาะพันธุ์เป็น
อย่างมาก
เราก็จะสอนให้หรือใคร
อันนี้ต้อง
ค่ะ
อยากเลี้ยงขุน
บอกกระบวนการของว่า
ไม่มีบ่อเพาะพันธุ์เลี้ยงขุนแล้วก็ขายเป็นปลาเนื้อแล้วก็ให้
ทำไมถึงเป็นแบบนี้แต่ยังไงผมก็พยายามจะมีกำไร
อืม
หรือใครอยากเป็นศูนย์ center ในการที่จะ
นั่นหมายความว่าถ้ามันลดลงได้ถูก
ขยาย เช่นขายอาหารขายลูกพันธุ์
มันก็จะดี ตอนนี้
อืม
อย่างนี้เราก็มีให้
จุดประสงค์อาจารย์ที่อยากให้ท่าน
อืม
มาร่วมกิจกรรม
เพราะว่าวันนี้เดินทางมาโอ้
ในช่วงภาคบ่าย
เกินความคาดหมายใช่
เท่ากับตรง
ท่าน
ใช่ครับ
สามัคคีฟาร์มนี้เป็นศูนย์เรียนรู้
ได้ฉีดกันทุกคน
เป็นศูนย์เรียนรู้
ผมอยากให้ฉีดทุกคนเพราะทำไม
อ๋อค่ะ support
ครับผมใช่
เพราะ
ผู้เกษตรที่เอาไปเลี้ยงต่อ
มันฉีดหนึ่งเนี่ยคนส่วนของ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ลูกต่าง
ค่ะค่ะ
เลี้ยงแล้วมีตลาดไหมรับซื้อคืนไหมเรามีทุกอย่างเลย
ๆอาจารย์บอกวันนี้จะไปเอาลูกบ่อเลี้ยง
ก็คือ
ตอนนี้
6ตัวซื้อตัวละ
ดูแลครบวงจรว่างั้นเถอะ
ครบวงจร
ล้านก็
ค่ะ
ใช่ทั้งกระบวนการองค์ความรู้ตั้งแต่
ผมไม่ได้กำไร แต่มันจะเป็นการดึงยังไงผมพอ
1 2 3เลยก็ว่าได้
ค่ะ
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ที่เหลือพับ
อืม
รวมถึงการตลาดเลย
ค่ะ
นะครับก็คือให้สบายใจในเรื่องของ
อยู่ในฟาร์มสัก 2-1 เดือนแล้วผมจะพา
การเลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหนไม่ต้องพูดคำนี้เลยว่า
ไปเลี้ยง ตรงนี้นะครับสิ่งที่เรา
คุณมีสินค้าหรือยังตอนนี้
อยากจะทำ
อืมอืมอืม
ใช่ครับพี่กุ้ง
วันนี้
อ๋อ
อัปเดตของปี 2024 เลยครับตอนนี้
เราสั่งลูกปลา5 ล้านตัว
ค่ะ
ใช่พี่ใช่ครับ
ทีนี้ถ้ามีผู้ชมคลิปที่สนใจฝากช่องทางในการติดต่อหน่อยค่ะเพราะว่าถามมาเยอะมากปี
เอา 40 ฟาร์มไปเลี้ยง
อ๋อใช่
ที่เราสัมภาษณ์กัน
ได้สมมติ 40 ฟาร์ม
ใช่ครับ ก็เบอร์โทรเลยเนาะเบอร์โทรก็คือ
ค่ะ
เอามาฟาร์มละ
ค่ะ
093 441
10,000 ตัว
ค่ะ
สมมติว่า 400,000 ตัว
8964
ค่ะ
แล้วก็จะมีช่อง YouTube เพิ่งทำขึ้นมาใหม่
ก็ห่างกันอีกเท่า
อืม
ก็คือช่องปลาไหลนาสามัคคีฟาร์มเลย
เอาผสมกัน 5 ล้านตัว
อ๋อค่ะ
เพจ Facebook ชื่อเดียวกันหมดเลยปลาไหลนาสามัคคีฟาร์ม
ก็ไม่มีทางเหมือนเดิม
โอ้
แต่ทำยังไงถึงจะไปมาได้ตรงนี้ถึงจะมา
ใช่ครับพี่วงใจครับใช่ใช่
แล้วก็วันนี้เนี่ยเห็นมีที่มาเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นผู้เลี้ยงอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ออกความคิดเห็นกันเพราะตอนนี้มีไม่เป็นแบบว่า มาตรการมานำส่ง
เป็นทั้งผู้เลี้ยงอยู่แล้วแล้วก็
มี
ค่ะ
กลุ่มที่สนใจ
เป็นพื้นที่
อ๋อ
นะครับมาทุกภาคเลยเหนืออีสานกลางใต้
ของผมของฟาร์ม ผมพาไปเลย
อ๋อ
ใกล้สุดนราธิวาสนะ
นี่ก็เลย
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจัด
ลากนะครับ
ปีแรกเลยครับปีแรกเลย
อ๋อเป็นปีแรก
เวลาตอน
ปีแรกคือ
เลย
นี้
ผมไปศึกษาดูงานกลับมาจากเวียดนามเสร็จแล้วเราก็
มา นี้
ค่ะ
มาประชาสัมพันธ์ว่าเราจะมีการอบรมนะ
ตอนนี้ ที่ครบ 50
ค่ะ
การเพาะพันธุ์นะ
ครั้ง
อืม
หรือการเลี้ยงขุนนะ
สัปดาห์นึง
ค่ะ
อาหารเป็นยังไงการรักษาโรค
นั่นหมายความว่าถ้าสัปดาห์นึงก็
อืม
การตลาด
สมมติถ้าบ่อละ
ค่ะ
connection เราเป็นยังไงได้อะไรมาบ้าง
300โล
ค่ะค่ะ
มาส่งเสริมเกษตรกรตรงไหน
สมมติตัว 300โล
อืม
นะวันนี้เราก็มาคุยให้ฟัง
พี่ต้องเอาบ่อ300
อืม
ใช่พี่ใช่ใช่ครับผม
สัปดาห์ 3,000 บ่อ
การเรียนรู้นี้ใช้เวลาแค่1 วัน
1 วัน
แล้วก็จะมีการ
เป็น วันนี้
สาธิต
พิเศษนิดหน่อยก็คือเราจะสอนการฉีดฮอร์โมนด้วย
ผมตายคนเดียวพี่
อ๋อค่ะ
เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นทฤษฎีนะแต่ว่าเราอยากให้ปฏิบัติลองดู
ก็ฝากไว้หน่อยขออนุญาตอย่างนี้ครับผม ดีพี่
ใช่พี่
ส่งคลิปมา
แล้วความถี่ในการให้ความรู้กับกลุ่มผู้เลี้ยงนี้
แล้วบอกว่าอันนี้จะช่วยยืนยัน สิ่งที่ท่าน
วางไว้ยังไงคะ
ปีนี้ตั้งเป้าคิดว่า
ผมก็ยังไม่เคยดูนะพี่สาวเห็น
ก็จะมีแบบออฟไลน์กับออนไลน์ออฟไลน์ก็คือมาที่นี่เลย
อันนี้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
มาดูที่ศูนย์เลยแล้วก็แบบออนไลน์ก็คือคนที่ไม่สะดวกมา
ขอสักหน่อยดิ ฟังเสียงที่โทรคุยกันหน่อยไหม
เราก็จะจัดเป็นคอร์สออนไลน์ ให้ด้วยครับผมใช่
อืม
โอเคฟังหน่อยฮะนิดนึง
แล้วพี่เห็นมีการ ส่งปลาไหลแบบ ทางออนไลน์
ใช่ใช่ใช่
มีการจัดส่ง
มีบริการจัดส่งของไปรษณีย์ไทยครับผม
อ๋อ
ใช่
ส่งได้ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลยครับผม
ค่ะ
ไม่มีปัญหาการตายเลยครับผม
อืม
ใช่ใช่ใช่พี่น้องที่อยู่ทางฝั่งภาคใต้ก็2
ค่ะ
วันถึง
อ๋อซึ่งอยู่ดีทุกตัว
อ่า ดูดีทุกตัว
ค่ะเออทันสมัยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็มีการอัปเดตกันทางเพจ
ค่ะ
Facebook ก็จะรีวิวมาให้ดูอาจารย์มันกินอาหารดีนะ
อ่า
คือบางครั้งเราดูว่าภาคเหนืออากาศเย็นๆนี่ว่าจะไม่กินอาหารก็
เดี๋ยวไปเชิญพี่
ไลน์มาว่าอาจารย์กินอาหารดีมาก
ผมว่า
ค่ะ
ใช่ใช่พี่ประมาณนี้
ทีนี้อยากให้เท้าความนิดนึงว่าตอนที่ปีที่แล้วที่เราไปสัมภาษณ์เนาะ
ครับ
น้องนัทจะเน้นเรื่องการเลี้ยงแบบในธรรมชาติ
ในธรรมชาติ
ทีนี้รู้สึกมันจะเป็นรูปเป็นร่างก็คือเป็นฟาร์มข้อดีข้อเสียการเลี้ยงธรรมชาติกับการเลี้ยงเป็นฟาร์มอย่างนี้
เป็นลูกขึ้นมา การทำเลี้ยงเป็นแบบฟาร์มอย่างนี้ก็คือหนึ่งเราเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ง่าย
อืม
ถ้าเป็นแบบธรรมชาติ
ลงเป็นแช่แข็ง
ปีละครั้ง
อ่า
ต้องใช้บุคลากร
ค่ะ
แล้วเราไม่รู้เลยว่าอัตราการโตเป็นยังไงบ้าง
ถูกต้อง
ค่ะ
จริงๆการลงส่งแบบสดก็คือต้องส่ง
ใช่ในธรรมชาติ
อืม
ไม่สดครับ
เยอะไหมเยอะแต่กว่าจะไป
ตายเท่านั้น
ควานหากว่าจะมีจ้างแรงงานแต่นี่เรา
แล้วก็ยังเจอปัญหาน้ำท่วม
พี่
ใช่ปัญหาน้ำท่วม
ขออนุญาตเปิดตัวพยานครับ
อืม
ใช่ใช่
เชิญพี่สาวของเรานะครับ
อันนี้เราจะ ง่ายกว่า
ช่วยกันหน่อยอ่ะปรบมือต้อนรับพี่นัท
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นกลางปลายเลย
หน่อยครับโอเคนี่
ค่ะ
ใช่พี่ใช่
การ
อย่างสมมติถ้าพี่สนใจเลี้ยงเนี่ย
ความสำคัญก็มี
พี่ต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะสามารถเป็นผู้เลี้ยงปลาไหลได้
อธิบายพี่หน่อยครับพี่ อธิบาย
อันนี้น่าจะหลักหมื่นก็พอแล้วครับ
อันนี้ช่วยกันหน่อย
หลักหมื่น
เชิญครับพี่
หลักหมื่นก็พอแล้ว
ถึง 20,000ไหมคะ
ขึ้นอยู่กับว่าความพร้อมในเรื่องบ่อเนาะเช่นเรามีบ่อเดิมอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
ก็เอาบ่อเดิมมาเลี้ยงก็ได้
อืม
แต่จะเลี้ยงขุนบางคนเลี้ยงเป็นปลาไหล ปล่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ขุนจาก1 เดือนเป็น3 เดือนแล้วก็ขายต่อเลยก็ได้
ไม่ได้ส่งเองไม่ได้ส่ง
เพราะ
อืม
เอง
ว่าปลาขายได้ตั้งแต่อายุ1 เดือนก็ขายได้แล้ว
อ๋อค่ะ
ใช่เป็นปลาปล่อยเป็นลูกพันธุ์ปลาเป็นปลาเนื้อ
อ่า ค่ะ
เอาไปเลี้ยงต่ออย่างงี้ได้หมดเลย
เพราะว่าเราขี้โม้ใช่ไหม
แล้วตอนนี้นี่ราคาของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาไหลนี้อยู่ที่ประมาณ
ราคาพ่อแม่พันธุ์ปลาไหลที่เราขายตอนนี้ก็คือถ้าไม่ฉีดฮอร์โมนนะ
ค่ะ
ก็ชุดละประมาณ500 บาท
500 บาท
ตัวผู้1ตัวตัวเมีย2ตัวก็จะเป็น3ตัว1ชุด ก็คืออัตราส่วน1ต่อ2
อืม ค่ะ
นี่คือเรียกว่า1ชุด
ค่ะ
แต่ถ้าฉีดฮอร์โมน ก็มีการให้ฮอร์โมนตัวที่ดีของเวียดนามนำเข้าแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันดีนะ
อืมอืม
ก็ชุดละ900 บาท
อ๋อ
ใช่ใช่ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติพี่มาซื้อไปเนี่ยไปเลี้ยงแล้วใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะได้ลูกปลา
ถ้าเป็นพ่อพันธุ์เองใช่ไหมครับเลี้ยงพ่อพันธุ์เองก็คือ1รอบปี
ค่ะ
ถูกต้อง
รอบปี
ก็คือสมมติว่าวันนี้ ฉีดฮอร์โมนเสร็จแล้ว
ครับ
บ่อพี่พร้อมพี่เอาไปลงบ่อเลย เสร็จแล้วอีก1สัปดาห์ปลาเริ่มไข่พี่ช้อนไข่ก็ฟักไข่ไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ อืม
ตลอดนี่จนถึงประมาณปลายตุลา
อืม
ก็จะได้ไข่ตลอดเลยพี่มีบ่อเยอะพี่ก็ได้ไข่เยอะ
อืม อ๋อค่ะค่ะ
ใช่พี่ใช่ขั้นต่ำก็คือ เส้นละบาทปลาเส้นละบาท
โอ้ โอ้เซนละบาทขายกันเป็นเซนเลย
เส้นละ1 บาท ใช้เป็นเซนเลยครับตัวละขายเป็นตัว
อ๋อ ค่ะ
แล้วกลายเป็นเซนครับใช่พี่
ทีนี้ตอนนี้กลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงปลาไหลที่อยู่ในมือของสามัคคีฟาร์มนี้
ครับ
จำนวนมากน้อยแค่ไหนคะ
ในกลุ่มตอนนี้มีประมาณ 30,000
โอ้30,000เลย
30,000แต่ว่าคนที่เริ่มเลี้ยงจริงจังก็รุ่นแรกก็เริ่มรุ่นนี้ก็ประมาณ 30-50 คน
ค่ะ
รุ่นแรกเลย
อืม
แล้วก็เกษตรกรที่มีความสนใจภายนอก
ค่ะ
ตอนนี้ที่ซื้อกับฟาร์มไปก็ประมาณเป็นล้านตัวแล้วนะพี่
อ๋อที่เราส่งให้เลย
ใช่ ใช่ครับผมใช่ใช่
โอ้ค่ะค่ะ
คือเขาติดตามแล้วเขาก็ดูว่าปลากินอาหารนะมันเลี้ยงได้นะ
ค่ะ
คือบางคนไม่รู้ว่าปลากินอาหารเม็ดได้ปลาไหลมันจะเลี้ยงอาหารเม็ดได้เหรออะไรประมาณนี้ใช่พี่
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ครับผม
เราก็ support ไปทั้งอาหารทั้งทุกอย่างครบวงจรเลย
อาหารทุกอย่างครบวงจรเลย
ค่ะแล้วเห็นท่านรองบอกว่าเหมือนกำลังหาสมาชิกเพื่อที่จะเลี้ยงแล้วส่งเวียดนาม
ใช่ ใช่ครับผม
อันนี้เป็นโปรเจกต์เพิ่งได้มาใหม่ๆเหรอคะ
ได้มาใหม่ๆครับมัน
อ๋อ
มี2ส่วนก็คือทางฝั่งเวียดนามเองเขาก็ต้องการเนาะ
ค่ะ
ถ้า ได้ volume 1ตู้คอนเทนเนอร์15 ตัน
โอ
เขาจะเปิดโรงงานเลย
้ ค่ะ
แพ็คก็คือชำแหละนะเนาะ
ค่ะ
ซีลถุงอากาศแล้วก็ฝั่งทางลาวที่เราไปดิว
อืม อืม
ฝั่งลาวที่ผมไล่ฟังนั่นแหละเขาต้องการ บริโภคภายในประเทศแล้วก็ส่งไปจีนเหมือนกัน
อ๋อ
ซึ่งเราก็เป็นดีล2ทางก็คือเป้าหมายก็คือจีนตลาดใหญ่
เพราะว่ามีประชากรเยอะ
ประชากรเยอะ
ซึ่งตรงนี้มีการเซ็น MOU อะไรหรือยังคะ
ยังไม่กล้าเซ็นเพราะว่ายังไม่มีผลผลิต
ยังไม่กล้า อ๋อกลัวกลัวไม่มีสินค้าส่งเขา
ใช่ ใช่ใช่พี่ถ้าเราเซ็นปุ๊บมันต้องมีเริ่มมีกระบวนการส่งเลย
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ใช่เพราะฉะนั้นเราเป็นการส่งเสริมก่อนปีนี้
อย่างนั้นวันนี้ก็เหมือนมาเชิญชวนผู้กลุ่มผู้เลี้ยง
ใช่ครับผม
ว่ามีใครจะร่วม
ใช่ครับผม
ในการนำปลาไหลส่งออกใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ใช่พี่ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อค่ะ อย่างนั้นต้องก็เดี๋ยวค่อยมีมาดูความคืบหน้าว่าตรงนี้เนี่ย
ใช่
จะไปถึงไหนเนาะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ความคืบหน้าก็คืออัตราการแลกเนื้อ FCR เนี่ยมันไปแล้วคนที่เริ่มเลี้ยง2-3
ค่ะ
เดือนหรือปีหนึ่งมันเริ่มมีแล้ว
ค่ะ
อ่า ใช่พี่ก็จะเป็นรุ่นนี้แหละรุ่นนี้
อืม
อืม
ก็ทำให้เราจับง่ายปาด
อ่า ใช่อืม
เคยลองชั่งไหมว่าตัวน้องตัวหนึ่งประมาณกี่กิโลขนาด
อ่า5 ตัวโลพี่
5 ตัวโลโอ้ก็ประมาณ2 ขีด
5-6 ตัวโล อ่า เนี่ยนี่ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้จะคัดเป็นตัวผู้เป็นตัวผู้
โอ้ตัวใหญ่จัง เนี่ยอย่างสมมุติพี่ซื้อ900พี่ได้ไซส์เนี้ยเหรอ
ใช่พี่ใช่ใช่
ไซส์นี้กี่ตัวสาม
3 ตัวพี่3
อ๋อ
ตัว ซึ่งคุ้มมากเพราะว่าปลาคนมาเป็นปีแล้วซึ่งมีความสมบูรณ์เพศมากพี่
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยนี่
แล้วดูยังไงตัวไหนตัวผู้ตัวเมียจำบทได้แล้ว
ดูปล่องเพศนี่พี่ดูปล่องเพศเนี่ย อันนี้ถ้าเป็นตัวผู้เนาะมันจะจับยากนิดนึงมันต้องใช้ผ้าจับแล้วดูปล่องเพศด้านล่างพี่
อ๋อน้องก็ลื่นเนาะ
นี่เห็นไหมพี่นี่
อันนี้ตัวอะไรคะ
อันนี้ตัวผู้ครับนี่
อ๋อนี่ตัวผู้
ตัวผู้ อันนี้ก็เป็นตัวผู้พี่
อ๋อ
ถ้าป่องเพศแดงก็จะเริ่มเป็นตัวเมียคือมันเป็นสองเพศในตัวเดียวกันนั่นแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แค่เรามาเอาคำนวณน้ำหนักแล้วก็ฉีดฮอร์โมนเร่งให้ตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ
ใช่ครับพี่ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นเลย
ตัวใหญ่มาก
200,000
ครับ
อ่านี่คือการเพาะ
อย่างน้อย
เขาดูมืออาชีพเลยเนาะแบบนี้เนาะ
ครับ ใช่ เนี่ย สายมีบ่ออนุบาลนะมีบ่อคุณนะให้ครบ
ค่ะ
ส่วนเกษตรกรเนี่ย
โอเคครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณพี่สาว
ถ้าอยู่หลังบ้านอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำได้
อ่า
ที่มาให้ความรู้แล้วก็
คือถ้าคุณไม่มีบ่อเพาะพันธุ์คุณก็เป็นระบบขุนไปเลย
ครับ
อืมอืม
ขุนจาก0ถึง3เดือนเนี่ย4เดือนเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นลงบ่อขุนใหญ่เลย
ค่ะ อืม
ประมาณนี้ครับผม
อ๋อ
อืม
ก็คือใช้พื้นที่ไม่เยอะสามารถเลี้ยงได้ค่ะ
ใช่ ใช่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำ
เขียว
อูนางิไทยแลนด์
ปลาไหลญี่ปุ่น
ปลาไหลญี่ปุ่นใช่พี่ตัวนั้นเลย
อ๋อปลาไหลญี่ปุ่นนี้ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วย
ยังไม่เพาะพันธุ์ไม่ได้พี่
ไม่ได้
ต้องไปเรียนรู้ที่เวียดนามก่อน
อ๋อ
ครับเพราะว่าตอนนี้
แต่อันนี้เราเลี้ยงไว้เพื่อ
ทำเป็นพ่อพันธุ์
อ๋อ
เพราะต้องอายุ8ปีถึงจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้
ทำไมถึงนานขนาดนั้น
ต้องรุ่นนี้พี่
โอ้เหรอ
ใช่พี่ต้องรุ่นใหญ่
โอ้มันเป็นงูเลยนะ
อ่า
เหรอ
ต้องใหญ่ขนาดนี้
แล้วตอนนี้เราเลี้ยงได้กี่ปีแล้วคะ
อันนี้ก็เพิ่งเลี้ยงมา2-3เดือนพี่
อ๋อโอ้อีก8 ปีเลย
อีก8ปีแต่เราจะเลี้ยงเป็นปลาเนื้อไง
อ๋อ
เราขุนเป็นปลาเนื้อ
8 ปีนี่เวลาเราขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตก
โอ้พี่ไม่ต้องขายแม่พันธุ์เราขายลูกพันธุ์
อ๋อขายลูกพันธุ์
ตัวเท่านี้150 บาท
อ๋อก็ขายเป็นเซนเหมือนกัน
อ่า
ขายเป็นเซนเหมือนกันไหม
เป็นเซนเหมือนกันพี่
อ๋อแต่ว่าราคาดีกว่า
เขาขายราคาดีกว่า
ที่เขาเอาไปทำไอ้ข้าวไอ้ซูชิปลาไหล
พี่คิดดูอย่างนี้ ใช่ใช่พี่ใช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 ่ถูกต้องครับผมอ่า
ค่ะค่ะ ราคาดีมาก
ใช่ครับราคาดีมาก
อย่างนั้นอีก8 ปีค่อยตามมาดู
แต่ไม่เนี่ยอาจจะนำเข้ามาแล้วก็เพาะทดลองเพาะพันธุ์ดู
อ๋อ
ตอนนี้ก็คือ พี่ชายที่อยู่ทางของเวียดนามก็คือกำลังพัฒนาสายพันธุ์ก็คือนำเข้ามาเพาะพันธุ์
อันนี้เรารับมาจากเวียดนาม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่อ่า
ค่ะอืม
หางจะไม่แหลมหางจะไม่แหลม
ค่ะแต่ความยาวเขาจะเท่านี้
อืม ความยาวจะเท่านี้อันนี้คือปลาไหล
ประมาณกี่เซนอะนะ
อ่า
ประมาณ ครึ่งเมตรไหม
ประมาณ40-50เซนก็ประมาณนี้แหละพี่
อ๋อเออพี่ก็เพิ่งเคยเห็นนะนี่
เนาะ อืม อืมนี่แหละ อุนางิที่ขายกันแพงๆในร้านญี่ปุ่นนี่เลยพี่นี่แหละ
อ๋อที่เรากินกันเพิ่งเคยเห็นตัวนาง
อืม ใช่พี่ อืมใช่นี่แหละตัวนาง
บวกไปอีก8 ปีนะคะ
อ่า
ท่านผู้ชม
อืมครับนี่แหละนี่แหละปลาไหลญี่ปุ่นครับ
แต่เขาจะโตกว่านี้อยู่
ตอนนี้
อืม
3 ตัว 1,700 บาทพี่
ปาด
อืม3 ตัว 1,700 บาท
ณตอนราคาอย่างเงี้ยเหรอตัวเท่านี้เหรออ๋อสามตัว1,700 บาทถ้าใครจะเอาไปเลี้ยงต่อ
อ่าใช่ ใช่พี่ 3ตัว 1,700บาทอ่า
ค่ะ แล้วการเลี้ยงเนี่ย
กิโล 1,700รับซื้อกิโล1,000อ่ะ
อ๋อ
ใช่พี่
กิโลละพันที่ขายเป็นเนื้อเหรอคะ
อืม ใช่พี่ ปลาเนื้อกิโลละ1,700
อ๋อสุดยอด
อืม
ราคาดีจัง
แต่โปรเจกต์เราก็คือหนึ่งถ้าคุณเลี้ยงได้ปลาเนี่ยเรารับซื้อกิโลละ1,000เรามาขาย 1,700
อ๋อ ก็คือเรารับซื้อเลยที่เนี่ย
อ่า ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
อืม ก็คือเรามีตลาดอยู่แล้ว
มีตลาดอยู่แล้วพี่
ในขอนแก่นเราที่เลี้ยงปลาไหลญี่ปุ่นนี้ มีที่อื่นไหม
ยังไม่มีพี่ยังไม่มี
ยังไม่มีเราเป็นที่แรกเลย
เป็นที่แรกเลยครับเป็นที่แรกเลยครับ
อ๋อดีจังดีจัง
ตอนนี้ท่านนายก ตำบลเทศบาลเมืองเก่า แกอยากทำไปออกแบบให้แล้ว
อ๋อค่ะ
แกจะลงปลาชะโอนก่อน
อ่า
แล้วก็จะเป็นปลาไหลญี่ปุ่นกับปลาไหลนาไทยแล้วนี่แหละ
ความยากง่ายในการเลี้ยงปลาไหลญี่ปุ่นกับปลาไหลไทย
โอ้นี่ง่ายมากพี่
ง่ายกว่าอีกเหรอ
ง่ายกว่ามันแข็งแรงกว่ากินอาหารเร็วเก่งกว่า
แล้วอาหารให้เหมือนกัน
ให้เหมือนกันเลยเหมือนหวานปลาดุกเลยพี่
อ๋อเหรอ
แต่ต้องปิดระบบน้ำก่อน
อืม อย่างระบบน้ำอย่างเงี้ยต้องลงทุนเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยอันนี้กล่องละ100 บาทพี่
อ๋อเหรอ
กล่องละ100 บาทแล้วซื้อปั๊มน้ำตู้ปลามา400-500
อืมอืม
ต่อระบบกรองเติมจุลินทรีย์ลงไป อ่า
ซึ่งตรงนี้เราให้ความรู้หมดถ้าใครจะเลี้ยงอืมอืม
ให้ความรู้หมดใช่ใช่ สำคัญคือเรื่องน้ำเติมจุลินทรีย์ในน้ำ
ค่ะ
อืมรักษาความสะอาด อืม
แล้วอย่างถ้าช่วงหน้าฝนล่ะเราเลี้ยงโอเพนอย่างนี้มีผล
หน้าฝนต้องทำระบบน้ำล้นไว้ก่อน
อ๋อค่ะ
ครับผมใช่
ก็คือให้ฝนมาลงได้ใช่ไหม
แต่ว่าถ้า แต่ถ้าให้ดีก็คือ ปิดเลย
ใช่เพราะว่าค่าความเป็นกรดเป็นด่าง
ใช่ใช่ใช่บ้านเราทั้งโรงงานอ้อยทั้งอะไรต่างๆครับใช่
ใช่ใช่นั่นน่ะดิอ๋อถ้าหน้าฝนควรจะปิดเนาะ
อืม ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วอุณหภูมิล่ะอย่างสมมติถ้าหน้าหนาว
ชอบน้ำเย็น
อ๋อชอบน้ำเย็น
อันนี้ชอบน้ำเย็น
ค่ะ
อ่า
อ่ะแล้วอย่างนี้ถ้าหน้าร้อนล่ะ
ชอบน้ำเย็น ถ้าหน้าร้อนเราก็เนี่ยระบบน้ำวนให้เขาเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยน้ำวน
ไม่ให้ร้อนเกินไป
ไม่ให้ร้อนเกินไป
ค่ะ
ใช่ใช่พี่ใช่ครับผม
ก็ต้องปรึกษาผู้รู้เนาะก็คือถ้าจะเลี้ยงจริงๆที่นี่
อืม คือเราดูพฤติกรรมก่อน
อืม
เราดูพฤติกรรมก่อนเพราะว่าอยู่ที่เวียดนามเขาก็เลี้ยงในบ่อดินก็มีนะ
ค่ะ
ในบ่อกระชังก็มีระบบน้ำวนก็มี
อืมอืม
เหมือนปลาคาร์ฟพี่
อ๋อ
นี่บอกปลาคาร์ฟเลย
ปลาคาร์ฟเลี้ยงยากนะพี่เคยเลี้ยงแล้วตายหมดบ่อเลย
อ่าแต่อันนี้
เพราะเคยช็อกอากาศอ่ะพอหนาวแล้วก็
ดีมากเลย ใช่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 
ตายเลยอืมอืม
แล้วก็มีอีกตัวหนึงก็คือปลาชะโอน
อ๋อเราเลี้ยงปลาชะโอนด้วย
ชะโอนด้วยพี่ปีนี้มาแรงปลาชะโอนนี่มาแรงเป็นปลาไทยที่มาแรง ครับ
เพราะอะไรคะเข้าไปทำใน
ปลาเนื้ออ่อนพี่เป็นกลุ่มปลาที่หายากเพาะพันธุ์100ตัวมันจะเหลือ30ตัว
อ๋อ อ๋อ
อืม
มันเลี้ยงยาก
อย่างยากแล้วก็ตลาดบริโภคบ้านเรามันกินได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วไม่เลือกเหมือนปลาไหลไง
ค่ะ
อ่า
แล้วเขารับซื้อกิโลละ
ตอนนี้กิโลกรัมละแค่ตลาดไทยก็200-300 บาทพี่
แสดงว่าเรามีแผนจะติดต่อครูนัท
ได้ครับ
มีหลายช่องทางเพราะว่าจากคลิปเก่า
ครับจากคลิปเก่าด้วย
คลิปเก่านี้แบบถามเยอะมากพี่ต้องเข้าไปตอบ
อ่า ครับ
ว่าดูคลิปให้จบแล้วจะเห็นเบอร์
อ่า
<laughs> แล้วมีคนสนใจเยอะมากค่ะ
โอเค ครับใช่ใช่
น้องนัทมีอะไรจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสามัคคีฟาร์มอีกไหมคะ แนะนำได้เลย
ก็คือหนึ่งฝากประชาสัมพันธ์ก็คือหนึ่งคนที่สนใจนะครับก็อยากให้มาศึกษาเรียนรู้ก่อน นะครับว่าเหมาะกับเราไหมเราชอบไหม นะครับจะเป็นปลาไหลญี่ปุ่นจะเป็นปลาไหลไทยเป็นปลาชะโอน นะครับก็คือหนึ่งใช้พื้นที่ที่เรามีก่อนนะเล็กๆค่อยพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นช่องทางหนึ่งที่เป็นอาชีพเสริมแล้วกันนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกร ได้เริ่มทำนะสำคัญก็คือหลักกับปฏิบัตินะครับนะทำดูลองดูเสร็จแล้วก็จะรู้ว่ามันสมควรที่จะทำต่อไหม นะแต่ในสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าในตอนนี้เกษตรกรที่สมควรทำก็คือว่า มันไปได้ นะครับราคามันไปได้ตลาดบริโภคมี ตลาดใหญ่ที่รออยู่ connection ที่รออยู่มันก็ยังมีอยู่ นะครับก็ฝากให้เกษตรกรพิจารณาลองดูแล้วกันครับว่า มันสมควรที่จะเลี้ยงหรือยังไงนะครับก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ที่ฟาร์ม นะครับก็ช่องทางติดต่อก็คือทางช่อง YouTube นะครับ Facebook หรือเพจก็ชื่อเดียวกันเลยปลาไหลนาสามัคคีฟาร์มครับผม
ค่ะ
ครับครับ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณน้องนัทมากๆเลยค่ะ
ครับผมครับครับขอบคุณมากครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะตามมา ทำหลายๆตอนเนาะเพราะว่า
ได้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 
เดี๋ยวค่อยดูความต้องการของท่านผู้ชมที่คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกขอบคุณมากเลยค่ะที่ดู
ได้ครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเรียนรู้นะครับ
ต่อไปเป็นกลุ่มที่ 5
การเรียนรู้การ จับปลาไหลนะ การชั่งน้ำหนักแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการ
นะครับกลุ่มที่ 5ตัวแรก
ฉีดฮอร์โมนนะครับ ตอนนี้นะครับเราพาเพื่อนๆอยู่ที่ฟาร์มปลาไหลนะครับของ
ตัวต่อไป ตัวที่ 2
สามัคคีฟาร์มครับ
คล่องมากเลยพี่
ซึ่งอยู่ อำเภอกระนวนนะเป็นฟาร์มของ
0.784 ครับ
ครูนัทนะครับ ซึ่งวันนี้เปิดการเรียนรู้การ
น่าจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญการจับปลาไหลที่สุดแล้ว
ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาไหลนานะครับ
ในแก๊งเรา
และการเลี้ยงปลาไหลจากฟาร์มนะครับ
บอกเลย
มีการ
ตัวที่ 3 0.710 ครับ
ให้ความรู้เรื่องอาหาร
โอ้โหรวดเร็ว
เรื่องการ ฉีดฮอร์โมนนะครับ การเลี้ยงปลาไหลนะครับ
ต่อน้ำเกลือ9รวมกัน10 cc
โอเค
2.38 กับ 2.5 นะครับ
เยี่ยม
ตีกลมๆไป 2.4 กับ
ข้อ
2.5
เยี่ยมโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมวันนี้
ตัวแรกครับ
ฝีมือฝีมือฝีมือ
ขอ mini heart หน่อยครับ mini heart ครับผม